สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GranblueFantasy นะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาเล่าถึง การเล่นของผมกว่า 150 ชั่วโมงว่าเกมเนี้ยมันเป็นยังไง ก็คือมันคือการสรุปรวมทุกอย่างที่ผมเคยได้เล่นไปนั่นเองครับผมโดยจะแยกแบ่งตามเป็นหัวข้อนะครับผม และอย่างแรกก็คือ 1 เรื่องเนื้อเรื่องเกม สำหรับเรื่องเนื้อเรื่องเกม ตัวเกม GranblueFantasy เนี่ย มันจะเป็นออกแนวโชเนนที่เห็นได้ตามมังงะทั่วๆไปครับผม ก็คือ การรวมพลังมิตรภาพเพื่อสู้กับความชั่วร้ายอะไรแนวๆเนี้ยแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้เกลียดอะไรนะกับเนื้อเรื่องเนี้ยก็สามารถเล่นได้เพลินๆดูเนื้อเรื่องไปคิดซะว่าเหมือนเรานั่งดูอนิเมะเรื่องหนึ่งมันก็โอเคนะ เรื่องที่2 Art Design สำหรับตัวหัวข้อเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะเพราะว่า Art Design ของเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ดีงามที่สุดแล้วตั้งแต่ในเกมมือถือ เขาวาดตัวละครเนี่ยได้ดีมากๆเลยแล้วยิ่งมาในภาค Relink นะ ด้วยเราที่ได้เห็นตัวละครที่เป็นแบบ 3D การออก action โจมตี การออก skill อย่างเอฟเฟกต์อลังการอย่างเงี้ย แล้วก็มี link combo มี link ultimate อันนี้ผมยกให้เป็นเกมหนึ่งที่ผมแบบชอบมากๆเลยในการ เล่น ข้อที่ 3 คือระบบ gameplay ทางด้านระบบ gameplay ของเกมเนี้ยจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่ติดอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์แอคชั่นอยู่แล้วใช่ไหม การโจมตี การใช้ skill แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือตัวระบบ Link Attack มันทำให้เกมเนี่ยเราสามารถเล่นได้อย่างเพลิดเพลินมาก และที่สำคัญ AI เกมเนี่ยไม่โง่ด้วย ฉลาดที่จะหลบ ฉลาดที่จะโจมตี monster แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นก็ตาม แต่ว่ามันก็ทำให้การเล่นเกมเนี่ยเป็นไปได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น บางครั้งอ่ะ การลุยกับ AI ก็ดีกว่าลุยกับคนด้วยนะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนอาจจะเห็นด้วยไหมนะสำหรับข้อนี้นะ ข้อที่4ทางด้าน End Game หลังจากที่เราจบในเรื่องไปแล้ว ก็หลังจากที่เราเล่นอ่ะเรื่องจบไปแล้วนะ มันก็จะถึงในช่วง End Game คือมันเป็นช่วงที่เราจำเป็นต้องฟาร์มเพื่อ ที่จะหาของไปลุยใน Chapter 0 ที่มีความยากขึ้นเรื่อยๆ ใน Chapter 0น่ะมันก็คือ การผ่านด่าน monster ไปเรื่อยจนถึงระดับแบบ ยากที่สุดอะไรเงี้ยสำหรับใครที่เล่นเกมมอนฮันมา มันก็เหมือนว่าเราต้องไประดับ G rank อะไรประมาณเนี้ยครับผม ในเรื่องในตอนแรกนั้นน่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแค่ prologue เกมเท่านั้นเองของจริงอ่ะ ทุกๆเกมสไตล์เนี่ยมันจะอยู่ที่ end game คุณจะต้องเล่นเพื่อหาของเพื่อมาเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ไปตี monster ในระดับที่สูงที่สุด เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวคุณ ส่วนตัว ทางด้าน end game ก็ไม่ได้ติดอะไรนะผมสำหรับคอนเทนต์นี้ แต่ว่ามันอาจจะติดอยู่นิดนึงคือ คอนเทนต์มันน้อยไปนิดนึง เพราะงั้นน่ะถ้า End Game Content น่ะมันมีอะไรให้ทำมากกว่านี้นอกจากการตีมอนที่เก่งไปเรื่อยๆกับการฟาร์มของอ่ะมันก็อาจจะดีมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีอีเวนต์มีอะไรให้เล่น หรือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่านอีเวนต์หา skin อาวุธพิเศษที่เป็น costume อะไรเงี้ยมันก็จะโอเคสำหรับใครที่เล่นตัว End Game มาบางครั้งอ่ะหลายๆคนอาจจะเบื่อเพราะว่ามันจะเป็น loop ไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ ตีมอนหาของตีมอนหาของเนี่ยตรงนี้ก็ทำใจนิดนึงนะครับผม แล้วก็มาอีกในส่วนหนึ่งคือข้อดี เกมนี้ก็อย่างที่บอกมาข้อ หลังจากข้อที่1ถึง4นะก็คือข้อดีก็จะมีตัวละครสวย ระบบเกมลื่นไหล เล่นได้อย่างสนุกสนาน มีความยากที่ท้าทายผู้เล่น มอนบางตัวตีเราทีเดียวตายก็มี เพราะงั้นก็ต้องหา mechanic ในการเล่นให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็เนื้อเรื่องดูได้อย่างสนุกเหมือนกับดูอนิเมะเรื่องนึง แล้วก็มาในถึงข้อเสียนะที่ผมก็อาจจะติดเลยในหลาย ๆ อย่างเลย นั่นคือมุมกล้องอันแสนจะบรรลัยมากสำหรับ คนที่เล่นจอยคอนโซลแบบผมเนี่ย เวลาล็อกเป้าอ่ะ เราไม่รู้มันจะเป็นอะไรนะ กล้องอ่ะมันจะส่องไปอยู่หลังเราตลอด มันแทนที่มันจะเอียงขึ้นมาใช่ไหมให้รู้สึกว่ามุมอ่ะมันกว้างให้เราได้เห็น แต่เนี่ย กล้องมันไปหลังเราทำให้รู้สึกว่าเอ้ยตัวเรามันบัง monster ตรงนี้มันเลยทำให้เป็นสิ่งที่น่าหงุดหงิดมากๆ แล้วก็การล็อกเป้า การเปลี่ยนเป้า ที่ผมเล่นจอยมานะ ผมมีปัญหาคือเวลาล็อกเป้าแล้วอะ บางครั้งมันจะกดเปลี่ยนไปล็อกเป้าใน part อื่นของ monster ตัวนั้นไม่ได้ อย่างเช่นว่าเรากดล็อกเป้าครั้งแรกไปที่หัวไหมผมอยากจะมาเล็งที่จุดอ่อนนึงคือตัวเนี่ยเวลากด เปลี่ยนอ่ะมันไม่เปลี่ยน บางครั้งก็เลยทำให้ต้องกดล็อกใหม่หรือต้องกดย้ำๆไปเรื่อยมันถึงจะเปลี่ยน แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือ มันชอบไม่มีให้ล็อกเป้าตัวเขาเรียกว่าอะไร break part หัวเสร็จก็ไปตัวคือมันไปกลางลำตัวเลยแทนที่จะเป็นไอ้ขาหน้าอะไรเงี้ยมันไม่มีหรือหางอะไรเงี้ยไม่มีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งคือการติดที่ cap damage เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หงุดหงิดมากๆ คือการ ติด cap damage เข้าใจว่าในเกมนี้มันมี cap damage ของมันอยู่แล้ว ตั้งแต่เกมต้นฉบับนะที่เราจะต้องหาเพื่อมันปลดเรื่อยๆ แต่ว่าในเกมเนี้ยพอมี cap damage อ่ะมันทำให้ หินตัว skill อื่นๆอ่ะไร้ประโยชน์ เช่นพวก cri damage อะไรเงี้ย คือเราไม่ต้องใส่เลยก็ได้ เราไปใส่แค่ cap damage พอให้มันปลดสูงสุดคือระดับเลเวล 65 ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็หาของ Terminus มาใส่แค่เนี้ย มันก็แทบจะถึง cap limit ของมันอยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องใส่อะไร damage เพิ่มเลย เพราะงั้นมันเลยติดอยู่ที่ว่าบิวของเราเงี้ยมันจะถูกจำกัดไว้ ในหนึ่งตัวละครอาจจะถูกจำกัดไว้ตรงเนี้ยไม่สามารถ ทำบิวได้หลากหลายทำให้แบบ มันเหมือนว่าหมดอิสระในการสร้างตัวละครที่เป็นสไตล์ของเราอะ แต่ตรงนี้ก็เข้าใจเกมได้นะ คือถ้าไม่มีการ cap damage เนี่ย บอกเลยว่ามอนระดับ power อ่ะมันคือขนมกรุบ คือแบบจาก power มันจะกลายเป็น easy ได้ทันทีถ้าจัดเต็ม damage จริงๆนะ และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นแบบข้อแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อเกมนี้มาเล่นดีไหม ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นสายแอคชั่น ดูเนื้อเรื่องเล่นมอนฮัน ซื้อไปเถอะคุ้มแน่นอน ตัวเกมเนี่ยสนุกตัวละครน่ารัก art ดี แต่ก็อย่างที่ว่านะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอะไรสไตล์นี้นะ มันก็อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณหรือผมอ่ะหงุดหงิด แต่ว่ามันก็สามารถมองข้ามไปได้ โดยรวมนะครับผมหลังจากที่ผมเล่นมากว่า 150 ชั่วโมงนะเกมเนี้ย ก็ถือว่าเล่นได้สนุกเลยชิวๆเพลินๆฟาร์มของลงดันแม้ว่ามันจะเป็น loop ก็ตามแต่ว่าความสนุกอ่ะมันอยู่ที่จะทำไงให้ตัวละครเราเก่งที่สุด เราจะจำเป็นต้องหาของหา skill อะไรเนี่ยมาบิ้วสายให้มันแบบ damage แบบแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตรงเนี้ย ถ้าคุณทำได้ปุ๊บคุณก็จะเริ่มภูมิใจแล้วคุณสามารถเอาไปโชว์เพื่อนๆได้นะที่เล่นด้วยกันเนี่ยทำไม damage เยอะจังวะ ส่วนตัวนะผมเกมเนี้ยผมก็จะให้มันอยู่ที่ประมาณ 8.5 เต็ม 10 นะครับผม เพราะว่าจริงๆมันก็มีอะไรหลายอย่างอ่ะที่มันยังขาดหายไปอยู่ คือตัวคอนเทนต์หลายอย่างอ่ะมันก็ยังน้อยอยู่ยังไม่มีอะไรมากเนี่ยมันต้องรอดูในอนาคตต่อไปว่ามันจะมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เขาก็บอกมาแล้วว่าในเดือนมีนาเมษานะมันจะมีอัปเดตอะไรบ้าง แต่ผมก็หวังว่ามันจะมีอะไรให้มากกว่านั้นถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะเบื่อไว โอเคครับผมสำหรับการรีวิวเกม granbluefantasy Relink ที่เล่นมากว่า 150 ชั่วโมงก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับผมไม่แน่ว่าผมก็อาจจะเริ่มลงเกมใหม่มั่งละ แต่ว่าถ้าใครต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ Granblue เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากได้ข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะหามาทำให้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปนั่นเองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะไปก่อนแหละบาย